กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม มาครับวันนี้ชายพีมี Honda Jazz GK 1.5 RS นะครับผมนะลูกค้าโฉมปี 2018 นะครับผมสวยๆเลยนะครับสีเทาดำคันนี้นะครับผมนะครับคันนี้เป็นโมเดลหายากแล้วนะครับผมนะลูกค้า นะครับโฉมปี 18 นะครับผมสีเทาดำ RS คันนี้นะครับผมนะสำหรับลูกค้านะครับผมที่เป็นสาวก Honda สาย Honda Jazz นะครับผมนะครับที่หารถอยู่นะครับผมดูรถที่อื่นไม่ถูกใจนะครับผมแวะมาดูรถที่สนุกคาก่อนได้เลยนะครับผมนะครับคันนี้นะครับจากราคา 489,000 นะครับผมเราปรับราคาลงให้ 10,000 บาทนะครับผม นะครับเหลือราคาตั้งขายเพียงนะครับ 479,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าสวยๆเลยนะครับผมนะสภาพรถสวยเดิมใหม่นะครับผมนะลูกค้า นะครับใครที่หาอยู่ดูอยู่ครับผมนะครับห้ามพลาดเลยนะเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันครับผม นี่ครับในส่วนตัวเดนไฟหน้าครับผมเป็นไฟหน้าแบบLED นะครับผมนะลูกค้าโคมไฟสวยใหม่เลยนะครับสภาพดีนะครับผม นี่ครับไม่หมองไม่ขุ่นนะครับผมนะลูกค้าสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ ในส่วนตัวหน้ากระจังครับผมเป็นโครเมียมนะครับผมด้านบนนะครับ ด้านล่างจะเป็นดำ piano black นะครับผมนะรวมถึงตัวช่องลมนะครับตัวนี้จะเลอะฝุ่นหน่อยนะครับผมนะลูกค้า นี่ครับ นะครับล้างทำความสะอาดใหม่อีกรอบนึงนะครับผมสวยกริบแน่นอนนะครับผมนะครับนี่โลโก้ H นะครับนะลูกค้าเป็นโครเมียมเงาเงาสวยๆนะครับผมนี่ RS นะครับ ผมโฉมนี้หายากแล้วนะครับผมนะลูกค้าโฉม RS ตัวนี้นะครับ นี่ครับผมรถ rare item เลยนะครับผมนะ <laughs> ครับเลนไฟหน้าด้านซ้ายครับผมนะครับโคมไฟใสๆนะครับผมนะลูกค้า นะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมนะครับรอยต่อของตัวชนนะครับผมไม่ดุ้งไม่อ้านะครับรถสีเทาดำครับผมสีเสมอกันนะครับสีนี้นะครับผมตกแต่งได้สวยเลยนะครับผม นะครับสีดูดุนะครับในส่วนตัวไฟตัดหมอกครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับผมนะลูกค้าฝาครอบนะครับสกินเป็นลาย Kevlar แบบนี้เลยนะครับผมของแท้โรงงานเลยนะครับผม นี่ครับช่องลมด้านล่างดูครับผมสวยสปอร์ตเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับสภาพดีครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับรอยครูดรอยถลอกก็มีให้เห็นเลยนะครับผม สภาพเดิมๆครับ นะครับดูสีที่ฝากระโปรงหน้าครับผม นี่ครับสภาพพื้นสีนะครับผมนะลูกค้าขออภัยครับ นะครับผมสวยๆครับผมร่องรอยไม่มีนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับลูกค้าได้ไปไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องทำสีเลยนะครับผมเหลี่ยมสันคมสวยครับผม นะครับช่องไฟนะครับผมนะเข้ารูปเข้ารอยทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับดูเนื้อสีผิวพรรณครับผม นะครับสวยๆครับผมนี่ด้านข้างของตัวรถนะครับ สภาพดีมากนะครับ Honda Jazz คันนี้นะครับผม นะครับล้อแม็กครับผมคันนี้เป็นล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับแม็ก two-tone หน้าปัดเงาขอบ 16 นิ้วนะครับผมนะลูกค้า นะครับล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับซีรีส์ยางนะครับผม 185/55 R16 นะครับผมนะครับคันนี้ได้ยางปี 2000 ยางปี 23 ครับผมลูกค้ายางใหม่เลยนะครับผมนี่ครับ ยางปี 23 ครับผมนะดอกยางเหลือๆครับผมสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับผม นะครับในส่วนตัวโครงสร้างซุ้มล้อนะครับผมนะลูกค้าตัวนี้เดิมทั้งหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับผม นี่ครับสภาพเดิมๆครับผมนะครับมาดูตัวรถจริงได้เลยนะครับผมนะลูกค้า นะครับบันไดข้างครับผมนะครับชายบันไดนะครับไม่มีรอยบุบรอยครูดนะครับผมสภาพดีนะครับเหลี่ยมสันร่องประตูดูครับผม สวยๆครับผมนะครับรอยบุบรอยยิ้มไม่มีด้วยนะครับ นี่ครับให้ดูชัดๆเลยนะครับผมนะครับในส่วนตัวกระจกมองข้างครับผมฝาครอบเป็นสีดำนะครับได้ไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับผมนะกระจกตัวนี้เป็นพับปรับไฟฟ้านะครับผมนะลูกค้าตัวท็อปนะครับตัว RS นะครับผม นี่ครับด้านข้างของตัวรถนะครับผมสีสวยเสมอกันนะครับผมเหลี่ยมสันคมสวยทั้งหมดนะครับ สติกเกอร์เสาประตูดูครับผม นี่ครับลูกค้า สภาพดีนะครับยางขอบกระจกนะครับผมรอยฉีกขาดไม่มีนะครับในส่วนตัวคิ้วรีดน้ำขอบกระจกครับผมนี่ครับ นะครับตรงๆเลยนะครับผมนะลูกค้าไม่ดุ้งไม่อ้านะครับ มือเปิดประตูมาพร้อมตัว smart key นะครับผมนะลูกค้ากดปุ่มนะครับเปิดรถได้เลยนะครับผมนะตัวนี้ นะครับมาดูภายในตัวรถกันบ้างครับ นะครับภายในครับผมเป็นคุมโทนสีดำนะครับผมนะลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะครับแท้เดิมโรงงานครับผมนะครับปีกเบาะตะเข็บเบาะนะครับผมไม่มีรอยแตกรอยฉีกขาดนะครับผม นะครับในส่วนของตัวคราบตัวนี้นะครับผมนะเดี๋ยวให้ทีมงานช่างนะครับผม นะครับซักเบาะฟอกเบาะให้ใหม่ครับผมนะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับได้รถสวยนะครับสภาพใหม่ไปใช้งานแน่นอนนะครับผม นี่ครับเบาะสวยๆครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับ เหลือสปานะครับผมนะทำความสะอาดชุดใหญ่อีกรอบนึงนะครับผมสวยกริบแน่นอนนะครับผมนะครับ นี่ครับพวงมาลัยครับผมเป็น multifunction นะครับผมลูกค้า cruise control ล็อกความเร็วมีให้นะครับผมมาพร้อมกับตัวเกียร์ paddle shift เลยนะครับผมนะนี่เดิมๆจากโรงงานนะครับผมนี่โฉม RS นะครับผมนะจะมีเกียร์ paddle shift ให้นะครับ พวงมาลัยครับผมรอยถลอกลอกล่อนไม่มีเลยนะครับผมนะลูกค้าสภาพสวยนะครับพวงมาลัย นะครับรถไม่ช้ำครับผมนะครับมาเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์คันนี้กันครับ คันนี้เป็นระบบ push start นะครับผมนี่เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ นี่ครับหน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเลขไมล์คันนี้นะครับผมอยู่ที่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับขออนุญาตกด นี่ครับเลขไมล์นะครับผม 169,346 กิโลนะครับผมนะลูกค้านะครับรถปี 18 ไมล์ 160,000นะครับผมนี่ครับเอกสารใบสคบครับผม นะครับแจ๊ส 1.5 RS ครับผมนะลูกค้านี่ราคาเดิม 489 ครับผมนะครับลดให้ 10,000 เหลือ 479,000 เท่านั้นปี 18 ไมล์ 160,000นะครับผมนะลูกค้า สวยๆเลยนะครับผมนะคันนี้ นะครับตัวรถสวยสภาพดีนะครับดูภายในห้องผู้โดยสารนะครับผมนี่นะครับ ในส่วนตัวหน้าจอครับผมนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับผม นี่ลูกค้าภาพสวยคมชัดเลยนะครับ นี่นะครับปรับระดับกล้องครับผม นะครับแท้เดิมโรงงานครับผมจอแท้กล้องแท้ทั้งหมดนะครับผมนะลูกค้า สวยครับผมนะครับสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับผม นี่ครับ ในส่วนของตัวแอร์ครับผมตัวนี้นะครับ นี่แอร์เป็นระบบสัมผัสนะครับผมนะลูกค้า นะครับใช้งานได้ปกติครับผมแอร์ลมแรงนะครับผมนะเย็นฉ่ำเลยนะครับผมเป็นหน้าจอดิจิตอลด้วยนะครับผมนะตัวนี้ นะครับในส่วนตัวเกียร์ครับผมนี่ครับหัวเกียร์ออโต้นะครับผมนะ สภาพหัวเกียร์ใหม่ครับผมไม่มีรอยถลอกเลยนะครับแผงเกียร์ก็สวยสภาพดีนะครับผม นี่ครับเก๊ะกลางคอนโซลกลางครับผม นะครับนี่ครับมีที่เก็บของให้นะครับผมนะลูกค้านะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ครับผมนะกำลังดีครับผมพอได้เก็บพอได้ใช้นะครับผมนะลูกค้าลึกอยู่นะครับผม นะครับเบรกมือตึงๆมือครับผมนะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ ในส่วนตัวคอนโซลหน้าครับผมสำหรับ Honda Jazz นะครับผมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ จะวางดิฟซี่ทั้ง10ตัวก็ได้นะครับผมนะลูกค้า นะครับเกจวงเกจวัดดิฟฟงดิฟฟี่วางได้หมดเลยนะครับผมนะคอนโซลใหญ่ๆนะครับ <laughs> นะครับผมสวยๆครับผมรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีนะครับนี่ครับดูช่องแอร์ครับผมสภาพเดิมๆนะครับผมที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟนะครับ นี่ครับ ระบบนะครับผมนะ econ ครับผมนะหมดใบไม้นะครับ ประหยัดพลังงานนะครับ มาดูในส่วนตัวฝ้าเพดานกันบ้างนะครับผม นะครับฝ้าเพดานรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผมนะลูกค้าสภาพสวยๆนะครับ ไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับผมนะครับ ระบบไฟติดครบทั้งหมดนะครับผมนี่ครับ นะครับที่บังแดดครับผม นะครับ สภาพดีครับนี่ฝั่งคนขับนะครับ ผมนะมีกระจกแต่งหน้าให้นะครับ นี่ฝั่งผู้โดยสารไม่มีนะครับ แต่ฝั่งคนขับมีให้นะครับผม นะครับ เข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านก่อนได้เลยนะครับผมนะรับประกันว่าสวยถูกใจแน่นอนนะครับ Honda Jazz คันนี้นะครับผม นี่ครับลูกค้าไปดูรถที่อื่นไม่ถูกใจนะครับผมแวะมาดูที่สนุกคาร์ก่อนได้นะครับผม นะครับได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะครับผม นะครับโครงสร้างครับผมนะครับเสากลางด้านในหัวน็อตนะครับผม ไม่แกะไม่ขยับนะครับ ไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับผม นี่ครับหัวน็อตเดิมๆครับผมนะครับบานพับแท้เดิมทั้งหมดเลยนะครับ ยางขอบกระดูกงูนะครับผมลูกค้าไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ของ Honda Jazz นะครับผมเขาจะมีนี่ครับผม นะครับขอบยางครับผมเป็นขอบนอกนะครับ ผมนะลูกค้ากันเสียงกันลมเข้าห้องผู้โดยสารนะครับผมนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ผมน่าจะได้ขับรถแบบเงียบๆนะครับผม <laughs> นี่ครับ โครงสร้างนะครับผมนะเสากระจกด้านหน้าตัวร่างนะครับ ผมหัวน็อตนะครับ ยังมีรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่เลยนะครับ ผมนะลูกค้าเดิมๆครับผมแผงประตูสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ผมร่องรอยไม่มีรอยแตกนะครับ นี่ครับแผงครอบสวิกนะครับ ผมนะลูกค้าตรงนี้เป็นผ้านะครับ ผม นะครับ สวยๆครับผมนะครับ 479,000 เท่านั้นนะครับผมลูกค้าเครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้ด้วยนะครับ ผมนี่คันนี้ นะครับ ผมสวยเลยนะครับ ใครที่หาแจ๊สอยู่นะครับห้ามพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ผม นี่ครับห้องผู้โดยสารกว้างๆนั่งสบายนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับผม นี่ครับเบาะผ้าครับผมตัวนี้แท้เดิมโรงงานนะครับ นี่ครับนะครับผมคราบตรงนี้นะครับนะลูกค้าอย่างที่บอกครับผมนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่างฟอกทำความสะอาดให้ใหม่ครับผมนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผม นี่ครับรถเพิ่งมาได้ประมาณสัก3-4 วันครับผมนะครับผมยังไม่มีเวลาถ่ายนะครับ วันนี้มีเวลาถ่ายแล้วครับผมนะเลยมารีวิวให้ดูนะครับ นี่ครับผ้ายางปูพื้นนะครับ มีแถมให้ไปครบทั้งหมดนะครับผมเหลี่ยมสันขอบบางคนหลังด้านในดูครับผม นี่ครับเดิมๆสวยๆครับผม นะครับเบาะนะครับผมตัวนี้สามารถแยกพับ 60-40 ได้นะครับ นี่ครับผมลูกค้าเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระเลยนะครับผมนะครับห้องผู้โดยสารกว้างๆครับผมนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับผมนะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับผม นะครับ สวยครับผมนะครับแจ๊สคันนี้ นี่ใครหาอยู่ดูอยู่นะครับโทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทร092นะครับผม783 6442นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความหาชายพีได้เลยนะครับผม นี่ครับล้อแม็กครับผมสวยๆนะครับขอบ16นะครับผม นะครับบังโคลนหลังนะครับผมรอยบุบรอยยิ้มไม่มีนะครับรอยต่อของตัวกันชนนะครับผมสีเสมอครับผมนะครับไม่ดุ้งไม่อ้านะครับผม นะครับดูร่องประตูครับผม ดูครับคมสวยชัดนะครับผมนะสภาพดีนะครับในส่วนของตัวเลนไฟท้ายครับผมลูกค้าเป็น LED นะครับผม นะครับไฟเบรก LED นะครับผมนะไฟถอยกับไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะครับ เลนไฟสวยครับผมสภาพดีนะครับไม่มีรอยแตกรายงานเลยนะครับผมนี่ไล่ขึ้นมาด้านบนครับผมหลังคาเสาอากาศนะครับผมสปอยเลอร์ฝาท้ายนะครับ สภาพดีหมดเลยครับผมลูกค้าไม่ช้ำนะครับผมนะร่องรอยไม่มีนะครับผม นะครับมาดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะครับ นี่ครับสีเทาดำนะครับผมบอกเลยว่าสีนี้แต่งสวยมากนะครับผม นะครับสำหรับวัยรุ่น Honda Jazz นะครับผมลูกค้าห้ามพลาดเลยนะครับคันนี้ ครับในส่วนตัวกันชนหลังครับผมนี่ครับลวดลายก็ประมาณนี้เลยนะครับผม diffuser หลังครับผมลูกค้าได Kevlar นะครับผม สวยมากนะครับท่อเสียเดิมๆนะครับผม นะครับโลโก้นะครับสัญลักษณ์ฝาท้ายนะครับผมนะตัว RS ตัว iVTEC นะครับผมนะครับสวยสภาพดีทั้งหมดเลยนะครับคิ้วฝาท้ายโครเมียมครับผม นี่ครับเงาเงาฉ่ำๆครับผมลูกค้า นะครับคราบขี้เกลือคราบหมองคราบดำไม่มีขึ้นนะครับ นี่กล้องถอยครับผมลูกค้าของแท้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับผมด้านในนะครับ นี่ครับภายในด้านหลังนะครับ ผมนะลูกค้า สภาพดีนะครับ ผมนะลูกค้าไม่ช้ำเลยนะครับ นี่ครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผม นะครับ นี่แผงปิดบังโคลนหลังด้านในนะครับผมนะลูกค้าไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ผมระบบไฟติดครบทั้งหมดนะครับ นี่ครับฝ้าเพดานด้านหลังครับผมไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับผม นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับเอนเบาะลงไปให้หมดครับผมนะครับ พื้นที่นะครับ ผมปูที่นอนนอนได้เลยนะครับผมนะลูกค้า นะครับ สวยๆครับผมนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ตัวรถกันบ้างนะครับ นี่ครับผมไม้อัดครับผมนะครับ สภาพดีนะครับ ไม่ผุไม่พองนะครับ ผมประแจถอดล้อนะครับ ผมนะลูกค้า นี่ครับแม่ลงแม่แรงอยู่ครบทั้งหมดนะครับ นี่ครับผมล้ออะไหล่มีให้ครบเลยนะครับ เดิมๆนะครับ ผมในส่วนของตัวพื้นยางอะไหล่นะครับ ผมนะลูกค้าตัวนี้นะครับ ผมไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับ ผมสภาพเดิมทั้งหมดนะครับซีลเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับเป็นสีพื้นสีเดิมนะครับ ไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีรถไม่มีอุบัติเหตุชนท้ายนะครับ ผมนะลูกค้านะครับ เช็คประวัติตรวจสอบที่มาที่ไปของตัวรถได้หมดนะครับ ผมนะลูกค้า นะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ผมออกรถที่สนุกคานะครับได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะครับ ผม นะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างครับผมจุดเม็ดอาร์คขอบรางน้ำตัวนี้นะครับ ผม นี่ครับสภาพเดิมๆนะครับ ผม นะครับ สวยเดิมนะครับ ผมรับประกันเลยครับผมนะครับ แต่ในส่วนของตัวน็อตบานพับฝาท้ายนะครับผมนะลูกค้าตรงนี้นะครับ ผมนะครับเหมือนมีรอยขันรอยแกะนะครับ ผมนะลูกค้าน่าจะถอดไปเก็บสีตัวฝาท้ายนะครับ ผมนะครับ แต่ฝาท้ายตัวนี้เดิมนะครับ ผม นะครับ รับประกันว่าเดิมแน่นอนนะครับ ผม นี่ครับ หัวน็อตนะครับ ผมนะมีรอยขันทั้งสองข้างเลยนะครับ ผม นะครับ นี่ครับ นะครับผมตรงๆครับผมนะครับถอดบอกถอดนะครับแกะบอกแกะนะครับผมนะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับผม นะครับไม่มีตรงไหนปิดบังแน่นอนนะครับผม นะครับในส่วนตัวโครงสร้างขอบรางน้ำด้านหลังนะครับผมนะลูกค้านี่ครับจุดเม็ดอาร์คทั้งหมดรอยซีลนะครับผมเดิมๆนะครับผม นะครับโช้คฝาท้ายใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับผมนะนี่ของแท้นะครับผม นะครับมั่นใจได้เลยนะครับผมนะลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ รถที่ร้านเรานะครับผมนะคัดสรรคัดเกรดเข้ามาทุกคันนะครับ ฝ่ายจัดซื้อเราค่อนข้างเคี่ยวนะครับผมนะลูกค้ากว่าจะซื้อรถได้แต่ละคันตรวจแล้วตรวจอีกนะครับผม นะครับ นี่นะครับผมนะครับเลนไฟท้ายหลังซ้ายนะครับผมนี่ครับสภาพนี้เลยนะครับผมรอยแตกรอยเงารอยครูดรอยถลอกไม่มีนะครับผม นะครับไฟสวยครับผม นะครับสีหลังคาเงาเงาฉ่ำๆนะครับผมในส่วนของตัวบังโคลนหลังซ้ายดูครับผมลูกค้ารอยต่อนะครับผมนะสีเสมอนะครับผม นะครับร่องนะครับผมนี่ดูครับ เหลี่ยมสันคมสวยชัดนะครับผมล้อแม็กหลังซ้ายนะครับผมสภาพเป็นไงครับ นี่ครับผมล้อแม็กสวยๆเลยนะครับผมนะลูกค้าร่องรอยไม่มีนะครับผม นะครับแม็กสวยสภาพดีครับ นะครับบันไดข้างครับผมด้านซ้ายนะครับ รอยบุบรอยครูดไม่มีนะครับผมนะลูกค้าไม่ดุ้งไม่แตกนะครับผมนะลูกค้า นี่ครับ เดิมๆครับผมนะครับ นี่ตัวรถนะครับผม 90% ขึ้นแน่นอนนะครับ นี่ครับเปิดมุมไหนก็สวยครับผมนะครับ Honda Jazz RS คันนี้นะครับผมใครที่หาอยู่นะครับผมอย่ารอช้าเลยนะครับลูกค้านี่ธันวาแล้วนะครับผมนะครับใกล้จะได้โบนัสแล้วนะครับผมนะครับมาออกรถไปใช้งานขับกลับบ้านต่างจังหวัดกันนะครับผมนะ นี่ครับแผงประตูครับผมด้านหน้าซ้ายนะครับ สวยๆครับผมร่องรอยไม่มีนะครับโครงสร้างด้านหน้าครับผม นี่ครับจุดมาร์กสีแต้มสีทั้งหมดนะครับผมนะลูกค้า นะครับมีให้เห็นอยู่นะครับผมนะสภาพเดิมๆโรงงานนะครับ นี่ครับแผ่นเพจครับผมลูกค้า นะครับโมเดลรถนะครับ นี่ครับกด stop ไว้ได้เลยนะครับนะเอาเลขตัวถังตรงนี้ไปเช็คประวัติได้ทั้งหมดนะครับผมนะครับยินดีเลยนะครับผมนี่ครับหัวนงหัวน็อตนะครับผมไม่แกะไม่ขยับนะครับผมนะสภาพเดิมๆนะครับ นี่ครับลูกค้าดูรถไม่ออกดูรถไม่เป็นนะครับผมนะพาผู้เชี่ยวชาญมาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับผมนะยินดีเลยนะครับนะลูกค้าเพื่อสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อใจให้กับตัวลูกค้าด้วยนะครับผม นะครับ นี่ครับกระจกมองข้างสภาพสวยๆนะครับผมนะลูกค้าล้อแม็กสวยทั้งหมด4ล้อเลยนะครับ สภาพดีครับผมลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลออกรถได้หมดนะครับผมเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมนะลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับผมนะครับเรามีบริการรถสไลด์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยเหมือนกันนะครับ ผมนะลูกค้าอยู่ในกรุงเทพนะครับนะอยู่ใกล้ๆนะครับแวะมาดูตัวรถจริงก่อนได้นะครับผมที่ร้านสนุกคาถนนร่มเกล้าครับผมร้านอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะครับเปิดทุกวัน9โมงถึง6โมงเย็นนะครับผมนะครับออกรถง่ายออกรถง่ายครับผมนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับผมนะลูกค้านะครับผมเครดิตดีประวัติดีนะครับผมนะครับผมอนุมัติไวแน่นอนนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผมไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผม มาครับเดี๋ยวมาดูสภาพห้องเครื่องยนต์กันครับผม นี่ครับ รถปี 18 ไมล์ 160,000นะครับผมนะแจ๊สคันนี้นะครับดูสภาพห้องเครื่องครับผม เดิมๆใหม่ๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับผมนะห้องเครื่องใหม่กริปนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับผมนะลูกค้าขนาด 1.5 ลิตรนะครับผมเครื่องเดิมเกียร์เดิมครับผมนะลูกค้าเชื้อเพลิงเบนซินนะครับผมไม่เคยผ่านการติดแก๊ส1,000,000%นะครับผม นี่ครับดูสภาพห้องเครื่องครับผม เดิมๆนะครับชุดท่อยงท่อยางท่อหม้อน้ำต่างๆดูครับผม สวยเดิมใหม่ครับผมคานหม้อน้ำบนกลางนะครับเป็นสีพื้นสีเดิมไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับผมตัวนี้ นะครับรับประกันได้เลยนะครับผมเนาะสภาพเดิมแน่นอนครับขายึดไฟหน้าครับผมไม่มีรอยแตกนะครับผมนะลูกค้าไม่มีรอยเชื่อมนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับ นี่ครับดูสภาพห้องเครื่องครับผมคีนๆเลยนะครับผม นะครับไม่ว่าจะเป็นแผงหลังโครงหลังเครื่องดูครับผม นะครับห้องเครื่องไม่ช้ำครับผมไม่สกปรกนะครับ ลูกค้าเดิมๆนะครับตัวนี้ นะครับหม้อกรองอากาศลูกใหญ่ๆนะครับผมนะแน่นๆเลยนะครับผม นี่ครับชุดสายไฟท่อน้ำมันนะครับผมไม่มีรอยหนูแทะหนูกัดนะครับเบ้าโช้คครับผมด้านหน้าซ้ายนะครับผมนะลูกค้านี่ครับ จุดเม็ดอาร์คทั้งหมดรอยซีลตัวนี้ทั้งหมดเดิมนะครับ ไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีแน่นอนครับผมนะลูกค้าเช็คประวัติได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแบตเตอรี่นะครับผมนี่นะครับตามแมวไฟเต็มครับผมนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ครับน็อตยึดบังโคลนครับผมนะลูกค้านี่ครับน็อตยึดบานพับฝากระโปรงหน้าดูครับไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับผมนะตัวนี้นะครับนี่ครับสภาพเดิมครับผมซับในบังโคลนหน้าด้านในเดิมทั้งหมดนะครับ นี่ครับผมดูชัดๆนะครับ รับประกันได้เลยนะครับผมนะว่ารถสวยเกรด A นะครับผมนะลูกค้าไม่ช้ำไม่ชนนะครับผมนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้แน่นอนนะครับผมนะครับรถไม่มีประวัติเสียนะครับผมนะลูกค้ารถมีประวัติเสียเราไม่รับเข้ามาเด็ดขาดนะครับนี่รับเข้ามาก็ขายไม่ได้นะครับผมนะ <laughs> นะครับนี่ ABS มีให้ครบนะครับผมนะลูกค้ากระปุกน้ำมันเบรกนะครับผมนะไม่มีรั่วซึมนะครับ นี่ดูครับผมน็อตบานพับฝากระโปรงหน้าฝั่งขวาครับผมนะครับไม่ถอดไม่แกะนะครับผมนะทั้งด้านนอกด้านในเลยนะครับเดิมทั้งหมดนะครับผมแผงจิ้งหรีดสภาพใหม่นะครับผมลูกค้า นี่ครับสีไม่ซีดนะครับผมฝากระโปรงหน้าครับผมของแท้เลยนะครับผมนะดูฉนวนกันความร้อนนะครับผมสภาพแทบจะ 100% เลยนะครับผมไม่มีรอยฉีกขาดบุบยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับผมนะลูกค้านะครับแวะมาดูตัวรถจริงก่อนได้เลยนะครับนะรับประกันว่าสวยถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรที่ขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ 0927836442 นะครับผมแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความได้เลยนะครับผมนะนี่ครับก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับชายพีด้วยนะครับผมนะลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับผมนะในคลิปต่อไปนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะลูกค้าอย่าลืมนะครับธันวาแล้วจะสิ้นปี66แล้วนะครับผมโบนัสจะออกแล้วนะครับผมนะครับมาออกรถไปใช้งานกันได้เลยนะครับแล้วลูกค้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ